แทนแทนเปิดตัวลาสตาคนใหม่ของ LINE WEBTOON
โรแมนซ์แฟนตาซีสุดแซ่บที่คุณห้ามพลาดเลยค่ะ
Angelic Lady นั่นเองค่ะ
เจน่านางเอกของเรื่องเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อแองเจล่าค่ะ คนนี้คนนี้พอแองเจล่าเนี่ยสูญเสียครอบครัวไป เจน่าก็เลยยิ่งพยายามคอยช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนของเธอคนนี้ค่ะ
และยังช่วยพาเธอเข้าสังคมชั้นสูงด้วยนะคะ
ในสายตาของเจน่า แองเจล่าเนี่ยเป็นคนสวยที่แสนใจดี คอยดูแลผู้อื่นและยังเป็นนางฟ้าสุดใสซื่อด้วยนะคะ
จนมาวันหนึ่ง แองเจล่ากลับโกหกเจ้าชายรัชทายาทแล้วก็ส่งเจน่าและครอบครัวเข้าคุกในฐานะกบฏ
อ้าว จากเพื่อนรักทำไมถึงกลายเป็นศัตรูละเนี่ย นั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้เจน่าได้เห็นธาตุแท้ของอดีตเพื่อนสนิทนะคะ
แองเจล่าพูดว่าฉันเกลียดชังเธอตั้งแต่แรกแล้วอืม
นี่มันอะไรกันเนี่ยยายนี่ <laughs> จากนั้นเนี่ยแองเจล่ายังไม่ยอมจบนะคะ นอกจากจะแย่งคู่หมั้นของเจน่าก็ยังทะเยอทะยานจนได้แต่งงานกับเจ้าชายรัชทายาทด้วยค่ะ
หุยส่วนเจน่าเนี่ยถูกประหารค่ะ
แต่ก่อนที่จะตายเธอกลับได้รับโอกาสในการย้อนเวลากลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นตอนก่อนที่เธอจะได้พบกับแองเจล่าเป็นครั้งแรกค่ะ
เรื่องราวเข้มข้นสุดมันขนาดนี้คราวนี้เจน่าจะได้แก้แค้นเพื่อนสนิทตัวดีคนนี้ได้ยังไงกันติดตามอ่านใน Angelic Lady ทุกวันเสาร์นะคะ
ทุกคนคิดว่าลาสตากับแองเจล่าใครร้ายกว่ากันคะ คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราว่าแองเจล่าร้ายกว่านะคะ
พอๆกันเลยสองตัวนี้งั้นวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ